<laughs> Oh, I never come big, I come up like this.
Yeah, but here have plenty many.
มันระวังลูก
Down here not so many, but up here plenty. Can I help you?
Yeah.
We only take small, you know, for you.
Mm, very good. Okay. Oh.
This one full. Not easy to walk, but full. You take plastic, I take this.
Yeah. Yeah.
Give me this one. Head up, up, up. Little bit only.
โอ้ยอะมันอันตรายนะ มันคือหน้าผานะ I have canip there also. จุ๊บโอ้โห อย่าฟังท่านนิดหน่อยก็ฟังท่านนั้นนะจ๊ะฟังท่านนั้นใหญ่กว่าแต่สั้นสั้นหายค่อยไปเรียกเอาจ้ะมาพอชุตีตรงนั้นแหละลูกจอดตรงนั้นแหละเออมันซอยแม่เก็บขึ้นมาอยู่ตรงนั้นแหละลูกไม่ต้องขึ้นมาสูงมันตกเก่งลงไปข้างล่างคนเด้อขึ้นมาสั้นเนาะตรงหันบ่สั้นปานนี้เด้อค่ะคุณยายเอิ้นมาหนีกันเลยมาน้ำลาวมันดุดระวังลูกระวังนั่งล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 ง
I try, but very slippery.
เนี่ย จ้ะ ยังไงเอิญติไปคิดว่าแล้วเราคิดว่ามันหันมันจะหลายเนาะ หลายอยู่ค่ะแต่มันมันน้อย มันพอในซ่อมดอกตัวนี้มันซ่อมดอกเราก็เลยกลับมา เก็บใหม่ นี่ค่ะเป็นล่ำแบบนี้แหละ แต่มันยังเป็นเบบีอยู่ อือหือ นี่จ้ะตรงนี้ออกดอกแล้ว นี่ค่ะ เริ่มออกดอกแล้ว ตะกาที่จะลวก หอมคัก กระเทียมป่าอุ้ยตอนนี้ได้รากมาด้วย เราเอาคือจัง อันนี้นี่ค่ะ ตัดเอาดีกว่า ก็ได้ล่ำมันมานำ ที่ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง มองเด้อ ขอโทษขออภัยค่ะบ่ได้เอาขาตั้งกล้องยาวมาเนาะ อันนี้มันงามค่ะเก็บเอาตรงนี้ล่ะ อาจจะบ่ได้เห็น อันนี้เนาะ แต่พ่อใหญ่ก็เอามันลดลงไปแล้วก็เลยสิฟ้าวเก็บค่ะ นี่สวยๆจ้า เซลฟี่เซลฟี่ไปนั่น ฟ้าวเก็บเลยค่ะ หอมค่ะ เก็บรอบหนึ่งคนจะบ่ได้มานะคะเก็บ เพราะว่า พ่อใหญ่ก็สิ ไปพาก็สิไปเฮ็ดงานต่อค่ะ คนจะบ่ได้มาเก็บให้เบิ่งแหละ เก็บเอาไปเป็นพ่อค่ะ พอกินเราพอกินหมูนำ เก็บเพื่อหมูนำจ้ะเนาะ เนาะ อือหือ มันงามจริงเลย เนาะ เอาลอยมันเดินลงไปอยู่ ช่วยกันออมแอมออมแอมเลยจ้ะ เทียมป่า แพรกับแพรดีจ้ะพี่น้อง ตีเคยซื้อในแบบในซองมาปลูกบ่ขึ้นนะคะ แต่ของของปลาเนี่ยค่ะ มันมันขึ้นดีนะ เมล็ดพันธุ์เขาค่ะ สวยๆ หอมมาก ตีก็สิเก็บลงไปเรื่อยๆจ้ะเนาะ ไป กูดก็มีเด้ค่ะ ปลานี่ นี่ อวบเลยค่ะ ผักกาดได้ผักกูดเอ้ยไม่ใช่ เก็บอันนี้ผักอันนี้ได้ผักกูดไปนำจ้ะ ได้สองเด้งไปเลยสองเด้ง
ได้เลย
อวบมากดู เงาเป็นไงเนาะจ้ะ โอ้โห สุดยอดอวบอีหลีพี่น้อง มันคือ มันละเด้อ เสียงไหมจ๊ะ เสียงดังป๊อกแปะป๊อกแปะ ดังระเบิดระเบ้อ เงา เงาใหญ่เนาะอันนี้เนาะ นะ หวานจ่วยๆด้วยนี่ลวกค่ะ วันนี้ ลองดูพี่น้องนะ ยอดจ้ะ ดูความสูงชันของ ดงกระเทียมป่า พุ่นค่ะอยู่สูงสูงพุ่น กระเทียมป่า พุ่นค่ะกำลังออก บางส่วนก็จะไอ้ซ่อมดอกแล้วก็มีค่ะ กำลังอ่อนเลยจ้า ดงกระเทียมป่า กำลังออกเนาะ เลือกเอาใบใหญ่มันไปจ้ะ การใหญ่ๆไป ลื่นลื่นลื่น โอเคค่ะพี่น้องนี่ค่ะตีเดมา แต่ตะการหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับไปกันค่ะเป็นไงก็มันดุดลงไปข้างล่างแล้วเนาะ ตีก็จะกลับแล้วคือกันค่ะ เอาซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้อง พอได้กิน พอได้มาเก็บเนาะ โอเคค่ะฟังคลิปหน้าเด้อจ้าเดี๋ยวตีลงคลิปให้เบิ่งเนาะ คลิปพามาเก็บ ผัก กระเทียมป่าบนเขาสูงค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ดูความชันเด้อจ้ะ แนะนำเด้อผู้ใดมาป่านี่ต้อง หนึ่งใส่บูทหรือ รองเท้าแบบว่าอันนี้เด้อค่ะ เพราะมันชันเดี๋ยวลื่นได้เด้ มันชันมาก บ่แม่นธรรมดาจ้ะ นี่ติดถ่ายให้เบิ่งความชัน เพิ่นเนาะ ชุบชุบชุบ นะคะอุ้ยทางนั้นทางตรงยังมีหิมะอยู่จ้ะ พอลูกเราไปหอดถึงรถแล้วมั้งจ้ะ ที่ได้มาปะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนนี่ค่ะ หนึ่งตะกร้าไม่ได้พูนนะคะ เก็บกิน ของบ้านน้ำส่วนเขาจะไป แช่แข็งน้ำค่ะ ไปแช่แข็ง หอมเนาะพี่น้องหอมหอมจ้ะ ไปค่ะกลับบ้านแล้วจ้าสวัสดีค่ะ